การผูกสูตรนะคะ เข้าไปที่เมนูค่ะ เลือกสินค้าค่ะ เพิ่มเมนูค่ะ เพิ่มเป็นเมนูราดหน้านะคะ เลือกหมวดหมู่ค่ะ เลือกตัดสต็อกได้ด้วยนะคะ เพิ่มส่วนประกอบค่ะ ทำเป็นหมูดิบค่ะ จำนวนค่ะ ก็จะได้ราคาต้นทุนเข้ามานะคะ กดบันทึกค่ะ เรียบร้อยค่ะ